เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงเนื้อหาในเกมแบบไม่ spoil ตัวหนังเรื่องนี้กัน
แต่คนเล่นเกมน่าจะรู้เรื่องนะ
ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่ามาลองดูแบบ adaptation เวอร์ชันภาพยนตร์กันดีกว่า
อ่า เพราะว่าดัดแปลงเป็นหนังมันก็ไม่เหมือนเกมอยู่แล้วแหละเพราะขนาดภาคแรกที่เรียกได้ว่าซื่อตรงแล้วนะ
ถูกต้อง อือฮึ
มันก็ยังมีการแบบดัดบิดไม่ให้มันเหมือนเกมมากเกินไป
อ่าฮะได้ครับ แล้วก็แน่นอนนะครับว่าวันนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญพิเศษอีกคนหนึ่งแต่ว่าน่าจะนั่งยืนอยู่กับเรานะฮะก็คือ
ฮะ
Pyramid Head นะครับ <laughs> ตัวนี้ซึ่งจริงๆอ่ะทางทีมสหมงคลอ่ะเขามีการถ่าย พี อาร์ ด้วยนะ ที่แบบพาไปเดินที่อโศก พาไปเดินที่ช่องนนทรีอะไรอย่างเงี้ยพี่โจเคยเห็นป่ะ
ครับ เห็นฮะเห็นฮะ
เฮ้ยจริงๆมัน go viral อยู่นะ คือเมืองนอกก็งงแบบโหไม่พามาเดินบนถนนจริงๆเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
นอกจากนั้นก็ทาง พี อาร์ สามมงคลนี่ลงทุนมากฮะทำหมอกหมอกหมอกแบบว่าทั่วกรุงเทพของจริงเลยฮะ
อ๋ออันนั้น อันอันนั้นน่าจะไม่ใช่อันนั้นมันฝุ่นนะ
อ๋อนั่นมันฝุ่น <laughs> นั่นฝุ่นนะน่าจะฝุ่นได้เดี๋ยวเรามาเจาะลึกที่
ไม่ใช่เนาะ
Pyramid Head กันภายหลังนะครับ
ถ้าจะ
อธิบายเรื่อง Silent Hill ให้คนที่ไม่เคยรู้จักเลยเนี่ย คุณจะอธิบายว่าไงครับ
ก็คือ Silent Hill เนี่ยจริงๆแล้วมันคือสถานที่เป็นเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งที่อยู่ดีวันดีคืนดีคือกลายเป็นเมืองร้างเมืองร้างเสร็จปุ๊บแต่คนที่เข้าไปเนี่ยก็จะพบว่าเมืองเนี่ยมันมีหมอกเต็มไปหมดและสักพักหนึ่งมันจะเริ่มมีอสุรกายมี monster ขึ้นมาซึ่งอสุรกายหรือ monster พวกนี้เนี่ยมันจะเป็นบางสิ่งที่เหมือนกับสะท้อนในจิตใจของผู้ที่เข้าไปในเมืองนั้น
อ๋อ
อ่า monster บางทีก็จะแบบโผล่มาในทำให้เราระลึกถึงสิ่งที่เราเคยทำไม่ดีในอดีตอะไรพวกนั้นคือมันจะเป็นสถานที่ที่แบบสะท้อนความเลวทรามของมนุษย์ออกมา
ก็คือ
กับผู้เยี่ยม
อ๋อโอเคผมเข้าใจแล้วก็คือถ้าเข้าไปในเมืองเมืองนี้ปุ๊บอะเหมือนว่ามันจะฉายภาพที่ไม่ดีของเราในอดีตความแบบความมืดดำที่แบบซ่อนอยู่อะไรอย่างงี้ถูกไหมพี่โจ
ใช่ ใช่ ใช่ครับผม
อือฮึและก็แน่นอนนะครับผมว่าจุดหนึ่งที่มันเป็น iconic ของเกมเกมเนี้ยก็คืออย่างเช่น monster ในเรื่องนะครับอย่างเช่น Pyramid Head อย่างเงี้ยครับมันมันสื่อถึงอะไรบ้างครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยในเกมเนี่ย Pyramid Head เนี่ยมันจะเป็นตัวละครที่เพิ่งโผล่ในภาคสองเป็น monster ที่เพิ่งโผล่ในภาคสอง
ภาคแรก
ภาคสอง
ภาคออกภาคภาคสองครั้งแรกเออ
ในเกมในเกมภาคสองแต่ว่าเนื่องในการที่เขาทำเป็นภาพยนตร์เนี่ยตัวนี้มันเป็น monster จุดตัวขายก็ต้องเอาใส่เข้ามา
ภาพจ
อ่า
ซึ่งในภาคแรกเนี่ยหน้าที่ของ Pyramid Head คือสะท้อนคนที่ปกป้องตัวอเลสซาเด็กสาวที่แบบว่ามีพลังจิตที่ทำให้เมืองกลายเป็นแบบนี้ฮะ
อ่าฮะ
อ่าแต่ว่าในตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับว่าคนที่ลงทัณฑ์แต่จะไปลงทัณฑ์ใครนั้นก็ไปดูในหนังเอาเอาง่ายๆคือว่าทุก monster จะมีนัยยะของสิ่งต้องการหรือว่าสิ่งความโหยหาของตัวละครตัวละครหนึ่งอย่างเช่นพยาบาลเนี่ยอาจจะเป็นแบบว่าเราเห็นเขาหน้าอกใหญ่ไม่ใช่เพราะว่าเขาต้องการขายความเซ็กซี่นะแต่มันมีความหมายว่าแบบมันเป็นความกำหนัดความอัดอั้นทางเพศที่เขาอยากจะระเบิดออกมา
ทำไมพี่
แต่เขาทำไม่ได้มันเลยต้องออกมาเป็นพยาบาล
พี่ไม่ต้องพูดกระแทกใส่ผมขนาดนั้นก็ได้
อ๋อ
แล้วก็ทำไมเขาถึงต้องแบบเซ็กซี่แต่ยังมีความสยองอยู่มันคืออะไรมันคือแบบมันกำหนัดแต่มันยังไง
อ่าเขา <laughs> โอเคเดี๋ยวเรารอไปดูกันในหนังนะครับแล้วก็นอกจากสองตัวเนี้ยมีคิดว่ามีตัวไหนที่แบบน่าสนใจไหมที่แบบดีไซน์สวยๆเก๋ๆอะไรเงี้ย
อ่า คือคือต้องบอกว่าตัวละครตัว monster ในภาคสองเนี่ยเขาผู้ออกแบบนะมามาซาชิฮิโร่อิโตะเนี่ย
ครับอีโตะ
เขาเป็นคนที่ดึงภาพวาดของฟรานซิสเบคอนมาทำเป็น monster
อืม
พวกแต่ละตัวเนี่ยมันจะแบบถ้าเกิดว่าเราไป search reference ในเน็ตหรืออะไรพวกนี้ครับเราจะเห็นเลยว่ามันเป็นภาพวาดที่แบบแทบจะดึงออกมาเลย ตัวหนึ่งที่ผมชอบมากคือ Abstract Daddy ซึ่งในหนังเนี่ยเราจะได้เห็นแน่นอน Abstract Daddy เนี่ยมันเป็นตัวละคร monster ที่นัยยะของการถูกล่วงละเมิดทางเพศจากพ่อและพี่ชายคือนี่ในเกมนะ
อ่าในเกมในเกม
ในเกมนะ พ่อและพี่ชายมันจะเป็นเตียงนอนฮะที่มีขาและข้างบนเนี่ยมันจะมีคนสองคนค่อมกันอยู่ข้างล่างคือพี่ชายข้างบนคือพ่อขย่มกันอยู่แต่ไม่ได้หมายความว่าพ่อกับพี่เอากันนะไม่ใช่นะหมายถึงว่าพ่อกับพี่ทำอะไรบางอย่างกับตัวละครนั้น
อืม พี่ชายกับพ่อ อ่าฮะ อ่า
ซึ่งมันเลยถูกถ่ายทอดออกมาเป็น
เป็นแบบแบบนั้น
ตัว Abstract Daddy
อีกหนึ่งความ iconic ของ Silent Hill นะครับคือโลกมันมีหลายมิติมากทับซ้อนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นโลกธรรมดาโลกแห่งหมอกไปจนถึงโลกแห่งสนิมนะครับทั้งหมดนี้คืออะไรบ้างครับพี่โจโลกแห่งสนิมมันคืออะไรอะ
โลกแห่งสนิมมันคือโลกที่แบบว่าสิ่งที่ชั่วร้ายที่สุดในจิตใจที่ถูกถ่ายทอดออกมาเป็นเมือง
อืม
อ่าฮะคือคือหมอกเนี่ยมันคือขั้นหนึ่งของความ
ขั้นแรก
ขั้นแรกของความน่ากลัวนะพอลึกๆลงไปเนี่ยมันก็จะมีเมืองสนิมขึ้นมาซึ่งในภาคแรกเนี่ยเมืองสนิมมันคือการเขาเรียกว่าเป็นโลกด้านมืดที่อเลสซาเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อให้เห็นว่าจิตใจของเธอเนี่ยมันมัน
ขั้นแรก อือฮึ พัง
เออใช่ขยายความโหดร้ายออกไปที่สุดซึ่งแน่นอนว่าให้ในในหนังในสังเกตดีๆนะฮะว่าตอนที่เมืองมันเปลี่ยนเนี่ยมันมันมีอะไรบางอย่างที่เหมือนมันบอกว่าเมืองสนิมเนี่ยมันถูกเหมือนมันมาจากมุมมองของใคร
อ่า
อ่าสังเกตดี
อันนี้โอเคนะฮะแล้วก็แน่นอนนะครับเกร็ดเสริมครับสมัยก่อนจริงๆแล้วอ่ะในเรื่องของหมอกอ่ะมันใส่มาเพื่ออะไรพี่โจรู้ป่ะ
ๆหมอก
ใช่
เทคโนโลยีในตอนนั้นก็คือ
มันโหลดไม่ทัน
ตอนที่สร้างเกมตัวภาคแรกเนี่ยตัว
ใช่
Engine ในการสร้างแผนที่อะครับมันจำกัดวงในการมองเห็นเพียงแค่สิบเมตร
อือฮึ
เขาก็เลยเหมือนกับทำยังไงดีถึงจะปิดบังจุดอ่อนของตัว Engine นั้นได้ก็เลยใส่หมอกเข้ามา
ครับ
แล้วผมก็รู้สึกว่ามันมันก็เป็น
กิมมิคที่ดีป่ะ
เหมือนบังเอิญบางอย่างที่
ใช่
ด้วยข้อจำกัดทำให้กลายเป็นรูปแบบของการเล่าเรื่องแบบหนึ่งไปด้วยครับจากที่เราแค่เอามาจำกัดว่าแบบไม่ให้คนแบบเห็นเพราะว่าแบบ engine เรายังแบบพัฒนาไม่ได้กลายว่ามันกลายเป็น story อย่างหนึ่งแล้วก็พอมาภาคสองเนี่ยเขาก็เลยเห็นเห็นจุดเด่นตรงนั้นก็เลยแบบหยิบมาเป็นแบบ
ใช่
คอหลักของ ซีรีส์นี้เลย
แต่จริงๆเบื้องหลังก็คือตอนแรกเขากะจะซื้อลิขสิทธิ์นิยายของ The Mist ของ Stephen King มาทำแต่ว่า Stephen King ไม่ตอบเขาเลยไม่เอาละทำเองดีกว่าแค่ใส่หมอกเข้าไปสร้างเรื่องขึ้นมาเองแต่จริงๆเนี่ย Stephen King นี่คือแบบแฝงอยู่ใน Silent Hill ก็ค่อนข้างเยอะนะทั้งภาคแรกก็เป็นเอ่อ The Mist แล้วก็มีตัวภาค Silent Hill Downpour มาจาก Shawshank Redemption คือแหกคุกอ่าประมาณนั้น
ใช่ครับแล้วก็จริงๆแล้วครับจากข้อมูลเนี่ยบอกว่าโลกแห่งสนิมเนี่ยครับมันปรากฏครั้งแรกในในหนังภาคปี สองพันหก แล้วจริงป่ะครับ
จริงๆโลกแห่งสนิมมันมีแล้วตั้งแต่ภาคแรกแต่ว่าหนังเนี่ยมันทำให้คือคือภาคหนึ่งกับภาคสองเนี่ยการที่เขาจะ
อ่าฮะ
transition ไปยังอีกโลกหนึ่งเนี่ยมันยังไม่มีมันเป็นแค่แบบดับแล้วก็สว่างขึ้นมาก็เป็นอุตสาหกรรมแล้วตึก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 แต่ว่าหนังภาคแรกเนี่ยเขาใส่เป็นแบบ
ครับ อ๋อ
ลอก
ลอกออกมาจากผนังลอกอะไรพวกเนี้ยให้มันเห็น
ลอกออกมา
อืมอืมอืม
ชัดๆเลยว่ามันเป็นแบบนั้น
เข้าใจละ
เขาก็เอาไปดัดแปลงใส่ในเกมด้วยใช่ไหมพี่ถ้าจำไม่ผิดนะ
อ๋อในในภาค Homecoming แต่ว่านั้นจะไม่ได้ทำโดยทีม
เออ
Silent ละจะเป็นทีม Double Helix
ก็คือเหมือนเหมือนเกมเอ้ยเหมือนหนังอ่ะก็ได้แรงบันดาลใจจากเกมแล้วเกมก็มาได้แรงบันดาลใจจากหนังกันอีกรอบหนึ่ง
ใช่ มันจะมันจะ
มันมันจะวน loop วน
กลับไปกลับมา
loop เพื่อเพื่อให้มันสมบูรณ์นะครับก็ก็ดีแล้วก็คือหยิบเล็บจากไอเดียของของอ่า
ใช่
material ของตัวเองมาทำต่อยอดออกมาให้ดียิ่งขึ้นซึ่งหลังๆนี้ก็คือเราจะเห็นว่ามันมีเมืองสนิมแบบชัดเจนขึ้นไม่ใช่แค่หมอกแล้ว
ใช่ครับ
ได้ครับ
นะฮะ
ได้ครับแล้วก็แน่นอนนะครับพี่โจ้กับคุณโซคิดเห็นยังไงบ้างครับที่ได้ผู้กำกับคนเดิมกลับมาครับกับคุณคริสตอฟ
ตอนผมมาเห็นข่าวนะดีใจมากเพราะว่าผมชอบภาคแรกมากแล้วภาค Revelation นี่คือแบบว่าคือมันมันก็ไม่ได้แย่นะมันก็ดูสนุกนะแต่เพียงแค่ว่าผมต้องมาดู <laughs> Pyramid Head สู้กับ
อ๋อ
สู้กับเจ๊คนนั้น
อ๋อผมจำได้แล้วผมจำได้แล้ว
ยุคแบบ ทรี ดี ไง
คือคือใช่ใช่เขาต้องการสร้างหนังที่แบบว่าขายแอคชั่นด้วยอะไรเงี้ยครับมันก็เลยแบบเป็นอะไรที่แบบย่อยง่าย
อือฮึ
นะฮะ
ก็คือพี่โตค่อนข้างจะเชื่อมือคริสตอฟถูกไหม
เชื่อมือครับเชื่อมือแล้วก็ผมได้ดูมาแล้วเมื่อวาน
อ่าฮะ
ส่วนตัวผมค่อนข้างชอบ
ค่อนข้างชอบจากจากแฟน Silent Hill ที่เล่นเกมมาหลายๆภาค
จาก ในฐานะของของหนังที่ดัดแปลงจากเกมนะผมรู้สึกว่าโอเคโอเคเลย
อ่าฮะ
โอเคเลย
ผมเชื่อว่าพี่โจเป็นเป็นแฟนเกมแบบหนึ่งเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะพี่โจทำคลิปด้วย <laughs> ไหนขายช่องตัวเองหน่อยฮะ
อ๋อก็มีคลิปต้นกำเนิด Silent Hill นะฮะแล้วก็ปูพื้นก่อนดู Silent Hill Return to Silent Hill เนี่ยดูได้ในช่องกูโจ
ครับก็ใครที่คิดว่าจะดูหนังเรื่องนี้แต่ว่ากลัวไม่รู้เรื่องก็ไปดูคลิปของพี่โจได้ช่องกูโจนะครับแล้วคุณโซครับเป็นไงบ้างกับกับคุณคริสตอฟคิดว่ามีความเห็นว่าไงบ้างครับ
นะครับ
เออผมคิดว่าเขาเป็นคนที่รักเกม Silent Hill มากคนหนึ่งเพราะว่าเวลาผมไปดูคลิปสัมภาษณ์เขาอะเขาจะค่อนข้างแบบพูดลงไปใน detail ที่ลึกมากแล้วก็ไปตามหาแบบเกมมาเล่นอย่างภาคล่าสุด Silent Hill F อะครับเขาก็กำลังแบบจะไปหามาเล่นอยู่แต่ว่าตอนนี้เขายังไม่ได้เล่นนะ
อืมเพราะว่าเขาน่าจะติดทำหนังเรื่องนี้ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ใช่แต่ว่ากระกระบวนการทำหนังเรื่องนี้เนี่ยเขาทำเหมือนแอนิเมชันนะฮะคือเขาลงแรงทำ storyboard หนึ่งปีเต็ม
ฮะ
ใช่
ทำ storyboard หนึ่งปี
หนึ่งปีเต็มเพื่อที่แบบว่าต้องการให้ ทุกมุมมองเนี่ยมันมีความเกมแบบเหมือนกับเกมที่เขาเล่นมากที่สุด
แล้วก็เขาก็เอาไปขายโคนามิก่อนในช่วงแรกก็คือไอ้พวกแบบดีไซน์ monster ต่างๆที่มีการดัดแปลงให้เป็นภาพยนตร์เนี่ยทุกอย่างจะถูกส่งไปให้ทางโคนามิแล้วก็ให้เขาแบบ approve ก่อนว่าแบบนี้แบบโอเคไหมโอเคไหมอะไรอย่างงี้
ก็คือพูดกันได้เลยว่าคริสคุณคริสตอฟเนี่ยมันเขาเรียกว่าเป็นผู้กำกับที่อินมากๆถูกไหมแล้ว
ใช่
แล้วเขาไม่ชอบภาคสองด้วยนะ
ก็ ที่เขาไม่ชอบภาคสองเขาชอบภาคอะไรที่สุดอ่ะ
ใช่ เขาเขาชอบภาคที่เขาทำเนี่ยแต่ว่าภาคสองอะเขารู้สึกว่า
เอาหมายถึง Revelation Revelation โอเค
ใช่ใช่ใช่ไม่ไม่ใช่เกม
อ๋อหมายหมาย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ภาคสองหมาย
ถึงหนังหมาย
เกมไม่ใช่
ถึงหนัง
หมายถึงหนังหมาย
เกม ไม่ใช่เกม
หนังหนังหนัง
ถึงหนัง ก็เลยต้องมาแก้มือในภาคนี้
ประมาณนั้น
อ่า
อืมเพราะนั้นเพราะฉะนั้นผมเชื่อนะครับว่าหนังภาคนี้น่าจะออกมาดีมากๆเพราะคุณคริสตอฟ
ใช่
ก็ไหนๆเป็นแฟน hardcore แล้วก็มีแบบเขาเรียกว่าอะไรลงทุนลงแรงในกระบวนการสร้างเนี่ยเยอะมากจริงๆแล้วที่พี่โจบอกคือโหวาด storyboard ตั้งปีหนึ่ง
อืม
มันโหดเกินไปอ่ะผมว่าปกติ
แล้วก็เขาต้องเรียบเรียงให้มันเป็นเนื้อหนังได้มากกว่าเป็นเกมเพราะว่าเกมต้องบอกว่ามันเล่านะมันเป็นชายแค่คนคนหนึ่งเดินไปเดินมาในในเมืองอ่ะสมมติคุณเล่นเนี่ยสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงอ่ะก็จะจบแล้วเขาต้องพยายามย่อยสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยให้มันเหลือแค่เวลาเป็นหนังเนี่ยผมว่ามันเป็นสิ่งที่ทำยากนะ
อ่ะฮะ แต่เขาน่าจะ adaptation ออกมาได้ดีถูกไหม
ดีดีครับผม
ที่เราคุยมากันสามคนเนี่ยขอยืนยันอีกรอบนะครับว่าไม่ได้
ครับ
spoil หนังนะไม่ได้ spoil หนังเลย
ไม่ ใช่
นะครับเพราะเราพูดถึงตัวเกมล้วนๆนั่นเองนะครับหวังว่าผู้ชมในวันนี้นะครับทั้งที่นั่งอยู่ในห้องโรงภาพยนตร์ของเรานะครับแล้วก็ดูย้อนหลังทางบ้านนะครับจะได้สาระและความบันเทิงไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับวันนี้เราต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญพิเศษทั้งสองท่านมากๆนะครับกับพี่โจกูโจขอเสียงตบมือหน่อยครับ
อย่าลืมไปดูคลิปด้วยนะฮะ
อย่าลืมดูคลิปนะครับอย่าลืมดูคลิปนะครับแล้วก็คุณโซจากเพจ เอส เอ็น เอฟ เอ็กซ์ ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับแล้วก็ผมนะครับฤทธิ์จากสมาคมผู้ขายซูเปอร์ฮีโร่ในนามตัวแทนของสหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนลและเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ครับ